สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทานของอร่อยอีกแล้ว นั่นก็คือครัวเนื้อหอมที่ลำปางกันเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ลำปางกันนะคะ เรากำลังหาอาหารทานกันระหว่างเดินทาง แล้วก็ search แล้วก็เจอร้านนี้นะคะ ก็เลยจัดซะหน่อยกะเพราเนื้อโคขุนจะเป็นยังไงไปดูกัน นี่เป็นไง ดูเสียงกระทะสักก้อน น่ากินปะล่ะ เราจะกินเมนูนี้กันนะคะวันนี้ ซึ่งร้านกะเพรานี้นะคะ เขาได้แชมป์อันดับหนึ่งของประเทศด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ใส่ใบกะเพราไปเลย พริกไทยนี่น่าจะทำให้เนื้อไม่คาวนะคะ เนื้อไม่มีกลิ่นมากนะคะ น่าจะดับกลิ่น น่าจะเทคนิคของเขาสูตรของเขานะคะ นี่เป็นยังไงบ้างผัดเสร็จแล้วนะคะกะเพราเนื้อโคขุนของเรา เดี๋ยวเขาจะจัดใส่จานมาให้เราทานนะคะ แล้วเราก็มารอที่โต๊ะ แล้วเราก็ได้เมนูแรกเลย นี่ก็คือเป็นเนื้อโคขุนย่างนะคะ แล้วก็กินกับจิ้มแจ่ว คือเนื้อฉ่ำว้าวมากเลยนะคะ นี่ เนื้อเขาก็จะหั่นมาแบบนี้ ก็จะเป็นการย่างที่กำลังพอดี ไม่แข็งไปแล้วก็ไม่ดิบกำลังทานอร่อยเลยนะคะ เป็นเนื้อย่างโคขุน กับน้ำจิ้มแจ่วรสมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นัวๆกันไปเลย แล้วเขาก็น่าจะมีน้ำมะขามเปียกด้วยนะเนี่ย มันแบบ อมเปรี้ยวอมหวาน ฉ่ำมากๆ กินกับข้าวไปเลย วันนี้เจริญอาหารแน่ๆค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะแล้ว เอ็น เนื้อเอ็นตุ๋นนะคะ อบวุ้นเส้น ปกติเราจะกินกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ วันนี้เรามาลองเมนู เอ็นเนื้อ ตุ๋นนะคะ คือแบบตุ๋นเป็นเยลลี่มากๆเลย มันแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยนะคะ ละลายในปากมากๆเลย คือดีมาก จึ้งมาก อยากกินอีกมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวลำปางนะคะ มาทานร้านนี้ได้นะคะ ขอแนะนำเป็นอีกร้านหนึ่งที่ต้องแวะนะคะ ตาม GPS มาเลยนะคะเพื่อนๆ มาไม่ถูกเหมือนกันตาม GPS มาเช่นกันนะคะ และนี่ก็กลับมากิน เนื้อโคขุนย่างต่อนะคะ ใส่น้ำจิ้มแจ่วไปฟินมากๆนะคะ เรามากันแค่2คนเนาะ เราก็กินได้แค่นี้ จานก็ใหญ่มาก เกือบกินไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เราก็เกือบจะได้ห่อละ แต่เราก็ว่า เอ้ย กินให้หมดเลยดีกว่า อะไรอย่างนี้นะคะ อยากจะมาทานอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คือต้องต่อแถวและต่อคิวนานมากๆเลย ถ้าหากว่าใครไม่อยากต่อแถวหรือต่อคิวนะคะ ให้โทรมาจองก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่แบบ คนมาเยอะๆเนี่ย มันจะใช้เวลาในการรอนานมากๆเลย เขาจะเป็นเหมือนเป็นบ้าน แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมีสถานที่ไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่นะคะ ยังไงถ้าใครจะแวะมาทานก็วางแผนกันดีๆนะคะ ถ้าหากว่าเรามาตอนหิวเนี่ย แล้วคิวยาวๆเนี่ย เราอาจจะโมโหหิว และเราก็จะไม่อยากอยู่ละ จะไปหากินที่อื่นละอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไปแบบ ไม่หิวมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโม้มานานแล้วนะคะ นี่คือกะเพราเนื้อโคขุนที่เราไปถ่ายให้ดูตอนที่เขาผัดนะคะ หน้าตาเขาก็จะตักใส่จานมาแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับใครที่มาคนเดียวกินไม่หมด ก็สั่งเป็นจานแบบราดข้าวมาเลย เห็นมีเมนูราดข้าวนะคะ เริ่มต้นที่ 60 บาทนะคะ ก็สามารถสั่งทานกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จบไปแล้วสำหรับเมนูเนื้อๆนะคะ ของคนลำปางนะคะกะเพราเนื้อโคตรกะเพราเนื้อนะของคนลำปางมาทานนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปว่าหนิงจะพาเพื่อนๆไปหาอะไรอร่อยๆทานกันอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย